สวัสดีท่านผู้ชมนะก็อยู่กับผมเองนะ คนซวยเกมมิ่งนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กับในความซวย The Series นั่นเองท่านผู้ชมนะโอ้ถุยไม่ใช่ โอเคนะ วันนี้เรามาอยู่ใน EP 7 ใช่ไหมEP 7 นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ EP 7 นะซึ่งวันนี้เราจะกลับเข้าไปใน Nether เหมือนเดิมนะ ถามว่าไปทำอะไร ก็คือผมนั้นจะไปเอาหัว skele เอ้ยไม่ใช่สิ ไปเอาก็ไปเอาหัวเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าผมนั้นก็จะไปเอากระดูกด้วยนะWither bone นะเพื่อเอามา craft เป็นดาบมังกรนะท่านผู้ชมนะ นั่นแหละนะ ที่เห็นของน้อยไม่ใช่อะไรนะ คือเนี่ยแหละนะ ทั้งตัวกูก็เหลือแค่นี้นะท่านผู้ชมนะกูต้องเสียแผนที่อะไรมากมายนะท่านผู้ชมนะเนี่ยและนี่คืออันที่5แล้วนะแผนที่นะแม่งกูตายเยอะขนาดไหนคิดดูท่านผู้ชม ส่วนใหญ่คือกูต้องคำนึงไว้เลยว่ากูเข้าไปใน Nether อะอย่างน้อยต้องมีสักครั้งหนึ่งอะที่เข้าไปคือต้องตายอะ หรือบางทีกูเข้าไปปุ๊บก็ตายรัวเลยก็มีเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งนะที่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะเกี่ยวกับ การทำคลิปของผมนะก็คือรายการผมนะค่อนข้างเร็วนะเพราะฉะนั้นแล้วนะ กูเอาข้าวแป๊บนึงกูหิว มารายการเราเลียวเข้าไว้ <laughs> ชิบหายข้าวกูจะวางไว้ไหนเนี่ย part นี้ lag หรือเปล่าไม่รู้เราก็ต้องมาดูกันนะท่านผู้ชมนะแต่ part ก่อนๆก็ โหก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ในที่นี้หมายถึงคือ lag ใช้ได้นะ โอเค เข้ามาใน Nether แล้วท่านผู้ชมนะเรียกได้ว่านั้นหล่นรัวๆเลยท่านผู้ชมนะโอเคถามว่าเจอได้ยังไงก็ผมก็เดินมาเรื่อยๆท่านผู้ชมนะก็สำรวจโอ้โหกว้างเหมือนกัน นี่เลยนี่นะคือกูไปดูคร่าวๆแต่กูไปดูไม่ได้กูเห็นแค่โครงสร้างมันแล้วกูหนีออกมาเลยเพราะว่ากูโดน Wither Skeleton ลุมนะซึ่งกูยังไม่พร้อมเลยนะตอนนั้นนะท่านผู้ชมแล้วมันดูเหมือนมันจะผ่านเส้นทางไอ้ตรงที่มันจะเป็น ไอ้ Boston Landmine ไอประมาณนั้นนะนั่นแหละนะผมไม่รู้ชื่อแล้วแม่ครั้งที่แล้วเรียกได้ว่ากู แม่ หัวร้อนเหลือเกินผมว่า part นี้คงจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะถ้าเป็นเหมือนเดิมกูจะเปลี่ยนชื่อซีรีส์นะอุ้ยตรงนี้มี soul sand อยู่อ่ะอันนี้กูน่าจะเอามาวางไว้แน่เลย ขุดออกไปหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่า กูได้ เนี่ยทองเราอย่า ไม่โอ้โห โอ้ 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 my god กูจะร้องไห้รอดไปได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวรีบออกก่อนรีบออกรีบออก รีบออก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 เนี่ยกูอยู่ใกล้ลาวาไม่ได้เลย แม่งเอ้ยโอ้บรรยากาศใน Nether ก็เหมือนกูในตอนนี้เลยแม่งร้อน ร้อนช่วงนี้อากาศร้อนท่านผู้ชมนะแต่ฝนดันไม่ตกมันคืออะไรอากาศร้อนแล้วฝนไม่ตกอยากจะหยุดคลิปแล้วไปกินข้าวเหลือเกิน แม่ง ค่อยมาทำวันหลังก็ได้มั้งเอ้ย กูว่าแล้วกูลืมอะไร กูลืมเอาให้แล้ว เห็นลางมาแต่ไกลเลย กูลืมเอาไอ้แผ่นที่เอาไว้ warp กลับเสามาไม่เอ้ยจะเอาดีไหมเนี่ย ไม่ มาให้สุดแล้วก็ต้องไปให้สุด ถ้าตายก็ พอกูหยุดคลิปแล้วกู โอ้ไม่ครีม โอเคอุ้ยสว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 ยท่านผู้ชมเอ้ยเหมือนไอ้นี่มันติดเบอร์รี่นะท่านผู้ชม เฮ้งั้นมึงก็เสร็จกู เสร็จกู มันติดเหมือนติดเบอร์รี่นะท่านผู้ชม มันช่างแงกๆเลยครั้งนี้เราจะได้โชว์ศักยภาพของเจ้าดาบ looting ที่ผมนั้นทำมา แม่ sharpness 5ด้วยนะเพื่อน เฮ้ย ว้าว แต่เราไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเราแม่งโดนตบตายห่าเลยชิบหายเอา ทางมันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ประมาณตรงนี้โหมันไปดีๆ เราต้องตั้งสติเข้ามาใน Nether เราต้องมีสติสัมปชัญญะ
Oh yes.
เอ้ยเอ้ยเสียงแก๊ส นั่นไง เออมา ปั๊บปั๊บปั๊บดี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  ดีโอ้ทำไมมันเอ้ยโดนไม่โดนอีก เช็ดแค่ โอ้ โอ้ย เร็วเถอะ ไปกูไป มาใกล้ๆดิ โอ้กูเหยียบโอ้กูไปแล้วกูไม่สนละไปดีกว่า ไอทางนี้น่ากลัวมากอันนี้อ๋อทางนี้กูต่อมานี่หว่าเออใช่เนี่ยในตรงนี้กูต่อมาอยู่ อะไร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 ของพวกเอง ฮะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาทางขึ้นก่อนกูหาทางขึ้นไม่เจองั้นก็เรางั้นขึ้นลัดทางนี้เลยกันนี่ดีนั้นเราขุด Nether lag มาตอนไหนก็ไม่รู้โอเค น่าจะอยู่ ไม่ไกลแล้วนะน่าจะใกล้ๆแล้ว ถือโล่ให้พร้อม ถือโล่ให้พร้อมเราต้องเตรียมตัว โอ้โหไอ้แก๊สโอ้โหไอ้ต้นไม้มันเข้ามาข้างในเลยนะผู้ชม แม่ แล้วก็เรียกได้ว่าเฟรมก็ตกเหมือนกันนะผู้ชมขุดช้าเหลือเกินมันต้องเอาอะไรมาทุบวะ โอ้ยโอ้ย Wither Wither โอเค วิดาบกูแรง ดาบโอ้ เอาได้หัวเฉยเลยเอาเย้นี่ไงได้ Wither bone มาหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรขออีกหน่อยแล้วกันมานี่เพื่อน มานี่ เออมาสิ เออโอ้โห มึงมาทำอะไรกันเอ้ยอยากรู้เหลือเกิน เอาสิเอาสิมีอะไรไหมมาสิ เมียวเมียวโอ้เรียกเป็นแมวเลย <laughs> นี่ เอ้ยโอ้โอ้ติดติดติดใจเย็นใจเย็น อันตราย อันตรายอันตราย เออโอ้โหไม่ได้กี่ตัววะนะ อันนี้อย่าลุมนะเว้ย เล่นแบบลูกผู้ชาย เขาให้เข้าทีละคนเออมามึงมา เสร็จกูแน่มึงมานี่ ไม่รอดอู้ ไม่เงย เดี๋ยวเราต้องหาแบบจุดแบบ เอาไว้พัก จุดพักกาย พักใจศาลาไม่ใช่มาก่อนที่จะบู๊กันกูกินข้าวแป๊บหนึ่ง โอเคมารู้สึกกินข้าวไปปุ๊บมีกำลังใจเฉยเลยมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีชูมไร เดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้โอเคสวัสดีครับ เฮ้ไม่มีเลยเหรอ ไปไหนกันหมดวะถามว่ามันใหญ่อะไรมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะสวัสดีถือดาบไม่พร้อมโอ้ยมันเป็นพื้นงี้เลยเหรอต้องการ blaze อะ blaze อยู่ไหนวะนี่ไงเนี่ย จุดเกิด blaze โอเคเราได้มาหนึ่งอันแล้วมาเดี๋ยวโอ้โห blaze สำคัญนะผู้ชมนะโชคดีแค่ไหนอะ โอเค เกิดมาอีกสิอโจทีนี้ไม่เกิด เวนเอ้ยไม่เกิดวะ เกิดสิ ถ้าไม่เกิดงั้นกูไปนะกูได้อันหนึ่งเดี๋ยวกูกลับมาเอาใหม่เกิดใหม่ มาแล้วมาแล้ว ต้องรีบใส่มันก่อนที่มันจะปล่อยไฟมาเอาไว้แค่นี้ก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยวค่อยกลับมาฟาร์มทีหลังเรามาสำรวจ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไป craft ดาบมังกร แต่ก่อน craft ดาบมังกร เราต้อง หา Nether wart ก่อนหา Nether wart เพิ่มเติมอะไรประมาณนั้นเฮ้ยตรงนั้นมีกล่องนะผู้ชม นั่นแหละตรงนั้นมีกล่องอยู่น่าจะมี Nether Eye น่าจะมีนะน่าจะมี ไหม ง่าวมีโอ้โหเอ้ย ว้าว artifact นี้ท่านผู้ชมนะ Night Vision นะชื่อตรงตัวอยู่แล้วใส่ไปเลย มองเห็น มึงนะมึง มาสิ เบียดตรงนี้ตัวหนึ่ง เย่ดาบนี้โอ้กล่องอีกแล้ว โอ้เจอเพียบเลยว่ะโอ้นี่ไง Nether wart เก็บมาเลยคืออันนี้จริงผมก็เจอมาแล้วแหละไอ Nether Eye อ่ะแต่ว่ามันเจอน้อยไงคือผมไปหาตามวัดอ่ะไอ temple ที่ผมตายอ่ะนั่นแหละ นะ น่าจะพอจำกันได้ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูซะมีชุดม้าไม่เป็นไรงั้นเอาม้าแล้วกันกูตอนถึงก็ตอนนี้กูยังไม่มีอ่ะแต่กูอยากขี่มังกรน่ะ กูอยากได้มังกรแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราน่าจะได้ของพอแล้วเรากลับกันดีกว่า พอละกลับดีกว่า เจอแค่นี้กูเพนเลยโอเคเราอยู่ตรง จุดศูนย์กลางแบบ Nether Forest มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นเลย มันแคบนะโอเคเราติดตรงนี้เราต้องมาทางนี้ ถ้ากูตายกูร้องไห้อะ กูบอกเลยกูตายกูร้องไห้ ไอ้นี่ไงเดี๋ยวไปดูเบสมันเกิดเพิ่มเหรอวะ หมดแล้วหรือมันบินออกไปแล้ววะ ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เรากลับก่อนดีไหมกลับดีกว่า กลับ ข้างบน โอ้ ช่วยก็ได้ อย่าไปตะกี้มันเหยียบต้นเบอร์รี่ท่านผู้ชมนะผมเลยไปเก็บมาช่วยมันนะแล้วกูก็ดันโดนด้วยโอเค ไปกลับ จะไปอยู่ทำหอกอะไรทางออกอยู่ไหนอะ โอ้ยเดี๋ยวต้อง ระวังตรงนู้นตรงนู้นมันมี Wither อยู่ตัวหนึ่ง ตาย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วกูได้แล้ว แกล้งมันสักนิดนึงโอเคโอเค ไปกลับเลยกลับเลยกลับเลยอยู่ทำไมนี่ ยิงมาสิ โอเค ตายตาย ครั้งนี้จะต้องไม่ตายบอกเลยพูดไว้ตรงนี้แมกมา โอ้ยตีแรงนะกูมี knockback โอ้ยมันตีไกลยังวะต้องตีจังหวะตอนมันไม่กระโดดมึงก็เข้ามากันเยอะเกินกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว มึงเล่นลุมอย่างนี้ใครจะไปสู้มึงได้วะ อ้าวเดี๋ยว ลงล่าง ตรงไหนอะ ทางกลับบ้านกู ไม่เงยน่าจะเอาไอ้นั่นมาตั้งแต่แรก ลืมเกือบตลอด ลืมแม่งทุกอย่างขนาดหลังไมค์กูยังลืมตรงนี้บอก ตรงไหนวะโอเคเดี๋ยวขอหาทางก่อนท่านผู้ชมเจอกัน เฮ้ย กูเดินมาตรงไหนเลยเนี่ย เวนเอ้ย ทางกลับบ้านกูเลยขุดไปเลย ขุดแบบพุ่งหน้าไปเลย อะไรอย่างงี้ แต่มันอันตรายกว่าการที่จะมายืนแบบ ขุดอย่างงี้ มันอันตรายกว่านะเว้ย เอาไงดีวะ งั้นก็ต้องเสี่ยงเอา ดีนะกูไม่เดินออกไป ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้โห ฉันมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ย กูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยว เอาไป เอ้ย เอ้ย โอ้โห ขึ้น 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 โอ้โห กี่ตัววะน่ะ โอ้โห กลับดีกว่า ว่าไม่น่าอยู่ ที่นี่ไม่น่าอยู่แป๊บนึงนะ ถอดแล้วป้องกันก่อนเผื่อแม่งตีกูอีก อ๋อ ใช่ไหม เออ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ ตรงนี้คือตรงไหน แสดงว่าที่เราอยู่คืออยู่ข้างล่าง ไอ้นี่อยู่ข้างบน โอเค กูเก็ตละ มา ต้องเอาบล็อกให้มันมองเห็นเลย ถ้ามองไม่เห็นกูก็โง่ละ ถ้ามองไม่เห็น เออ แม่งเอ้ย กูเดินข้ามฟากไปตรงไหนก็ไม่รู้ อีเวน แม่ ในที่สุดก็จะได้กลับบ้านไปกินนอนละ เออ แม่งเอ้ย โอ้โห น้ำตาจะไหล เนี่ย ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ที่ทำให้ผมเกิดมาและได้มาทำซีรีส์นี้ และผมหวังว่ามันจะไม่มีซีซั่น2 ถามว่าทำสนุกไหม สนุกมากท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมสนุกแล้วแต่กูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอก สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้ว รู้สึกดีจริงๆเลยที่กูกลับมา ขึ้นไปกันเถอะ กลับบ้าน เฮ้ย ตรงนั้นมีกล่องยาวอยู่ เอาไง ยังจะบ้าบิ่นลงไปเอาอีกอะแต่ที่นี่มีแต่ pigman ว่ะ piglin ไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โห รู้สึกเสียดาย ชิบหายแล้วมันจะไล่ล่ากูแน่ ทางขึ้นไปอยู่ไหนอะ แม่ง ทางไหนวะ กูมาทำอะไรตรงนี้ โอเค เชื่อ โดด โอ้ กลับบ้าน โด กลับบ้าน กลับบ้าน โอ้โห วันนี้ไปนอนละ ไม่เอาละ แม่ บ้าเลย แม่ ผมว่า part หน้าได้ไป fight มังกรแน่เลยว่ะท่านผู้ชม นะ ผมเริ่มจากน้ำแข็งก่อนเลย เอาน้ำแข็งก่อน หวังว่ามันคงจะยังอยู่นะ ยังจะอยู่ที่เดิมนะ หวังว่าทางไม่ก็ ใครแม่งทำวะ โคตรซับซ้อนเลย กลับมาบ้านแล้ว ฝนตกด้วยครั้งแรกในชีวิต โอเค มา เก็บของกันเลย แต่ว่าเอาไอ้ Wither Bone ออกมา คืออันนี้จริงไอ้นี่ผมมีนะ ผมมีแล้ว แต่ว่าผม ก็อยากไปฟาร์ม Blaze Rod นะ เพื่อจะเอา มา นี่ ตรงนี้เลย มา คือถามว่าผมไปเอามาจากไหนนะ คือผมไปเอามาจากหมู่บ้านอะไรท่านผู้ชมนะหมู่บ้านซึ่งชื่อหมู่บ้านผมก็ตั้งเอาไว้อยู่นะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมนะหมู่บ้านเฮียเฮียนะท่านผู้ชมนะหมู่บ้านเขาอยากจะสื่อว่าหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะโอเคมา กูว่ากูไปพักกินข้าวก่อนดีไหมเนี่ยอ่ะก่อนจะจากเรามา craft มังกรกันดีกว่าไม่ใช่เรามา craft <laughs> ดาบมังกรง้อ dragon sword นี่ เก็บของก่อนเดี๋ยว part หน้า fight มังกรอย่างแน่นอนท่านผู้ชมนะน่าจะอย่างนั้นนะคือจะไป fight มังกรแน่ๆนะผมมีแผนอยู่ก็คือเริ่มจากมังกร น้ำก่อนเลยไม่ใช่มังกร <laughs> มันเป็นมังกรน้ำแข็งมังกรน้ำแข็งก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะไป fight มันก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้ว part หน้าเราจะต้องออก Grand Line เหมือนเดิมคือไม่รู้เหมือนกันว่าถ้า part หน้าผมสู้มังกรแล้วผมไม่รู้สึกเมื่อยซะก่อนนะคือถ้าผมไม่รู้สึกเมื่อยกับการ fight มังกร น้ำแข็งเสร็จปุ๊บนะผมก็อาจจะไป fight กับมังกรไฟอีกทีนะซึ่ง ถามว่ามังกรไฟถ้ำที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนก็คืออยู่จากห่างจากจุดที่ผมมีเสาอะเสาไอเสาทรายนั่นแหละนะ นั่นแหละก็คงไม่ไกลมากหรอกนะแต่ว่าโอเคก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันโอ้โหโคตรเท่ Splinter Cell โอเคท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะแล้วก็ใครอยากติดตามซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกตอนมาแน่นอนนะท่านผู้ชมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับนะบ๊ายบายเจอกันกินข้าวแบบบ๊ายบาย